สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ เช้านี้บีจะมาเก็บใบราค่ะ จะเอาไปแกง แกงพริกขาหมูในช่องครัวแม่บีนะคะ ต้นนี้บ้านบีเรียกว่าต้นใบราค่ะ แต่ว่าบีไม่แน่ใจว่าบ้านเพื่อนๆจะเรียกเหมือนกันไหม เขาจะมีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ จะเอาไปแกงพริกขาหมูช่องครัวแม่บีนะคะ กิ่งของเขาก็สามารถปักชำได้ค่ะ สามารถ ปักชำได้แบบง่ายๆ หอมมากเลยค่ะ ช่วงนี้ต้องหาแบบสมุนไพรแกงกินบ่อยๆ บางกิ่งบีก็จะเก็บเอาไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ค่ะ โทรศัพท์ช่วงนี้มันจะเบลอๆหน่อยนะคะ ภาพจะไม่ค่อยชัด ต้นบวบค่ะ เหมือนเขาจะเริ่มเป็นดอกแล้วนะคะ เริ่มจะเป็นดอกแล้วค่ะ ใกล้จะได้กินบวบแล้ว ต้นสวย ต้นสวยสมบูรณ์มากๆ ตรงนี้ก็จะมีพวกแมงลัก ผักเป็ดญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็ในกะละมังนี้ก็เป็นกะหล่ำปมสีม่วงนะคะ กะหล่ำปมสีม่วงค่ะ บีเคยปลูกแต่กะหล่ำปมสีเขียวนะคะ แต่ว่าสีม่วงนี้เป็นการปลูกครั้งแรกค่ะ แล้วก็ต้นนี้คือขึ้นช่ายนะคะ ต้นนี้นานมากๆ เป็นปีแล้วค่ะ ปลูกครั้งเดียวคุ้มมากเลยนะคะ ต้นขึ้นช่าย พอต้นเขาเริ่มโทรมเราก็สามารถตัดแต่งทำสาวให้เขาได้ค่ะ ผักเป็ดญี่ปุ่นนะคะ กินอร่อยมากค่ะ จะเอาไปต้มจืด จะเอาไปผัดน้ำมันหอย อร่อยมาก แล้วก็ปักชำง่ายมากๆเลยค่ะ แค่เราเด็ดกิ่งของเขามาไปปักเขาก็เกิดแล้วค่ะ รดน้ำด้วยนะคะ รดน้ำเช้าเย็นเขาก็เกิดค่ะ เกิดง่ายมาก ปักไว้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็เกิดค่ะ ขยายพันธุ์ง่าย กินอร่อยด้วย ตรงนี้จะมีต้นกล้าแมงลักเยอะเลยนะคะ บีได้โรยเมล็ดเอาไว้ค่ะ แล้วก็ถ้าเราอยากให้เขาเป็นต้นเป็นพุ่มสวยนะคะ เราก็ต้องเด็ดยอดของเขาค่ะ ต้นแมงลัก ต้นแมงลัก ต้นโหระพากะเพรานี้คือต้องเด็ดยอดให้เขานะคะ กล้าคะน้าค่ะ บีได้โรยเมล็ดเอาไว้นะคะ ต้นกล้ากำลังขึ้นสวยเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเกิดใบจริงอีกนิดนึง แล้วก็จะย้ายลงแปลงผักค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นแมงลักค่ะ ที่ได้บีลงคลิปเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ เด็ดยอดให้เขาด้วยค่ะ ต้นกล้าขึ้นช่ายค่ะ กำลังขึ้นสวยเลย ตรงนี้เป็นกระชายนะคะ ที่บีได้ปลูกเอาไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ เขาเริ่มแตกหน่อใหม่ขึ้นแล้วนะคะ บีได้ปลูกเอาไว้ในขวดน้ำที่เหลือใช้แล้วนะคะ ไม่ตอนตอนนี้ก็ต้องรอลุ้นให้เขาลงหัวให้ค่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะลงหัวไหม ปลูกลงในขวดน้ำเก่าๆค่ะ นำมาใช้ให้เกิดเป็นประโยชน์ ในกะละมังนี้ที่บีได้ปลูกขมิ้นเอาไว้นะคะ แต่ไม่ใช่เป็นขมิ้นขาวนะคะ ขมิ้นชันค่ะ เขาเกิดแล้วนะคะ ต้นหอมแบ่งค่ะ สวยมาก ต้นหอมแบ่งนี้ต้องแบ่งนะคะ เขาถึงจะสวยค่ะ แบ่งขยายได้เรื่อยๆเลยนะคะ นี่คือแปลงผักของบีค่ะ มีไม่เยอะ แปลงผักสวนผักข้างบ้านนะคะ มีไม่เยอะแต่ก็มีให้เก็บกินได้ทุกวันเลยค่ะ บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังกำลังใจบีค่ะ ขอบคุณค่ะ